สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องไปพบไปพ้อกับอาชีพหนึ่งครับ ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮามาแต่ปูแต่ปูครับ ตั้งแต่เป็นบ้านเป็นเมืองพุ่นล่ะครับผม ถ้าถามผมว่ามีมาแต่โดนนานส่ำใด ผมก็ตอบได้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยยุคเหล็กพุ่นล่ะครับ แม่นแล้วครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องไปทำความรู้จักกับอาชีพช่างตีเหล็กครับ ซึ่งนับมื้อนับวันคุมื้อนี้ครับ อาชีพช่างตีเหล็กของคนอีสานบ้านเฮานี่ นับมื้อสิลดลงไปเรื่อยๆครับ หลายๆหม้องหลายๆบ่อนช่างตีเหล็กเพิ่นก็ล้มหายตายจากไป แล้วก็บ่มีผู้ใดสืบทอดครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่ผมได้มาพ้อกับช่างตีเหล็กนามบุโศกครับ เพิ่นเป็นช่างตีเหล็กมาหลายกว่าอายุผมพุ่นล่ะครับ ปะครับ เฮาไปเบิ่งไปสัมผัสแง่มุมหนึ่งของอาชีพช่างตีเหล็กครับ ที่ทุกมื้อนี้อีสานบ้านเฮาก็หาเบิ่งยากแล้วครับพี่น้อง
ตาซื้อหยัง
คือบัว
ซื้อบัว
เออ
โอ้ ตาอยู่บ้านเสือโกกสิ
แม่น
ทางไหนทางนี้เด้เนาะ
เออเพี่ย
ทั้งทั้งไปทางร้อยเอ็ดติ
นี่เรารัฐบาลโอ้บกน้องบกน้องแว่งก็ได้
โอ้
ตำบลเสียโกกไหม
ออก ออกไปทางนี้บ่
เออ
อิหยังก็บ้านอิหยังเขาบังไฟล้านเพิ่นนั่นน่ะ
บ้านน้องแสนหมด
บ้านอิหยังก็บ้าน
มาเล่า
เออบ้านนาเล่าอะนะ
มันอยู่ใต้แล้วมันพูดอีก
ติ
มันอยู่ตะวันออกบ้านมาเล่าลงไปอีก
อ๋อ โอ้ติครับ งานน่ะผมไปบุญบั้งไฟวันนั้นเล่าอ่ะละ <laughs> ไปถ่ายคลิปเพิ่นอยู่หั่นละ ตาเฮ็ดนี่มาจักปีแล้วนี่ตา
ก็บ่ต้องได้ลูกจักคน
ตีเล็กมานี่ตั้งแต่เป็นบ่าวพุ่นน่ะ
ครับ ตอนสมัยไปสูบน้ำพอ
เออ แม่นครับ
เออ
ตอนผมเป็นเด็กน้อยนี่อัน
ไปสูบไปสูบให้พอ
ไป
โรงเรียนมากก็บ่ได้ไปไส ไปกินสมัยสมัยอยากเลย
อืม แม่นครับ
นั่น
ผมก็ทันอยู่เด้
เลิกเลิกโรงเรียนมากก็ มันว่าไปเล่นไปหยังอีก
ผมมาซอยแม่นบ่ครับ
อืม สูบเหล็กสูบน้ำช่วยพอ สมัยดวงละห้าบาทสิบบาท
เป็น เป็นท่อสังกะสีบ่หรือว่า
เนี่ย
แต่ก่อนนะ
เทั้งเทั้งไม้เทั้งสังกะสี
แต่ก่อนผมเห็นท่อไม้อยู่เด้
แต่ก่อนไม้เหลี่ยม
แม่นครับเป็นบั้งเป็นบั้งไม้
เพราะไง เป็นบางไม้เหลี่ยม
บั้งไม้อันเพราะว่าแต่ก่อนผมยังน้อยเนี่ยตาผม พาไปย่างขามทงผู้เด้ <laughs> ไปตีมีด
เอา พ่อใหญ่หยังล่ะ
ไปตีผ้า
พ่อใหญ่บ้านเฮาเนี่ยพ่อใหญ่ตีมีดที่ พ่อใหญ่
อยู่บ้านหนองหวานสิครับ
แม่นแต่พ่อใหญ่หยัง
ผมมาบ่ทันผมมาเป็นเขยบ้านนี้ <laughs> ผมอยู่ทางกาฬสินธุ์ครับ อยู่ทางผู้ไทยครับ แต่ก่อนเพิ่น ตีผ้าตีมีดโอ้ยสร้าง เฮ็ดดีก็อย่างนี้ครับ สร้างตีมีดตีผ้าไม่ได้ปวงทางนี้สร้าง
อืม
แต่ก่อนถางไห้ถางไห้ทั้งถางไห้ทั้งซาวหน้าเนาะ
อืม
ต้องเอาผ้าหวดมันใหญ่ๆนะครับ
มีสุขไงล่ะ
แม่นครับ ไปถางไห้ผมแต่ก่อนนั่นผู้พ่านหุ่น อันนี้ผมเอามาให้ตาเพิ่น <laughs> เฮ็ดให้ไหมครับนี่ ตีไหมครับ อันนี้เป็นของเก่าครับนี่มันสิมีลายลายคือ คือเอาเล็บยิก
เกี่ยวโขบน้อย
<laughs> ลายคือเล็บหยิกนี่ครับเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าด้ามมันนี่เอาใส่ไหมครับ
เออ
แล้วมันสิเหลือลายคือเก่าบ่ตา
เหลือ
<laughs> ตาเพิ่น โอ้ยเฮ็ดมาแต่น้อยครับ จักจักปีตาจักปีอายุจักปีแล้วตอนนี้
เนี่ยเพราะถ้าถึงเจ็ดสิบหรอก
โอ้ย
หกสิบกว่าหกสิบ
แสดงว่า ตา ตีมีดตีผ้ามา หาสิบกว่าปีแล้วเพิ่นน่ะ
นี่แหละพ่อลูกก็สี่สิบกว่า
<laughs> เนาะ
ลูกสาวไง
ครับ ทุกมื้อนี่อีสานบ้านเฮานี่หาหายากแล้วครับ
พวกไอ้นี่
ตีมีดตีผ้าแต่ก่อนบ้านผมก็มีอยู่ ตาใบเพิ่นคือตาใบครับ ตีผ้า ตีมีดแต่เก่าที่ใช้ สูบครับท่อสูบสองอันปูดวาดปูดวาดครับแต่ก่อนนี่ตีผู้เดียวบ่ได้นะครับสองหรือสามครับ
อืม
ย่ำเอาก้อนปอนตีครับโปกเปกโปกเปกกับเบิ้งจังหวะกันครับ ไปบ่ฮู้จังหวะกันกับก้อนตีกัน
ถูกว่ากันไปเลย
เออ ก็ต้องฮู้จังหวะเนาะตาเนาะ
อืม
เปิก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  อันนี้ก็เป็นเป่าครับ
อืม
ตาเอาหยังปั้นนี่
ที่เหนียวเลย
กินเหนียวครับที่แกบสิ
เออ
อันนี้ก็เป็นทั่งเป็นทั่งครับ ค้อนไม้ แล้วก็ทั่งเอา เอาไว้ตีครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ใส่ บ่ใส่ท่อสูบแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวนี้เป็น blower ครับ สมัยใหม่นี่เป็น blower แล้วครับ ไปอยู่แถวเสือโก้กครับ ตา เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นอยู่เสือโก้กครับผม ไปอยู่ใกล้ๆแถวนั้น ครับไปใช้บริการตาได้ครับ ถามหาว่า สร้างอย่างละสร้าง
ช่างบัว
สร้างบัวครับ หู้กันทั่วทีปครับผม
เดี๋ยวเราบัวทั่วไว้หน้าบ้านเลย
เออตาบอกเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรไหน
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
เก้าเก้าสามสี่
เก้าเก้าสามสี่ครับผมใส่ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงไปไปบ่ถือกันโทษ
มันมีสองมันมีสองเบอร์
อ่าอีกเบอร์หนึงครับ
เบอร์หนึ่งก็ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
สามสี่สาม
สามสี่สามครับผมพี่น้อง
ติดโพเจอไว้เงี้ยนแหละ
<laughs> งานครับ
ที่ป้ายพร้อม
ไปไปบ่ถือกันโทรหาก่อนก็ได้ครับ
อุ้ยใบปักมาผิดอัน
ตาเพิ่นกำลังตัด กำลังตัดเหล็กแหนบครับนี่เผาเหล็กแหนบแล้วก็ตัด นี่ก็จะเฮ็ดเป็นสองอันครับ ได้สองดวง โอ้ไฟเหลืองงามขนาด นี่ก็เป็นวิธีการตัดเหล็กแหนบครับให้ได้ตามขนาดสั้นยาวตามที่เราต้องการครับตาเพิ่นสิเอาเหล็กไปเผาไฟครับ หลังจากที่ตัดความยาวมันได้ตามต้องการแล้วเพิ่นก็สิแบ่งออกให้มันเป็นสองอันครับให้มันเป็นตีมีดตีพร้าได้สองดวงครับเพิ่นเอาไปเผาเอาไปเผาไฟ แล้วก็เอามาแบ่งครึ่งครับนี่ ตีไปเรื่อยๆครับมันก็จะเกิดร่องครับผม ให้สามารถแบ่งเหล็กออกได้เป็นสองอันครับต้องใช้กำลังแน่ครับตาเพิ่นก็บอกว่าตอนตาหนุ่มๆตาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อนครับ ต้องซอยช่างใหญ่เพิ่นสูบไฟซอยช่างใหญ่เพิ่นตีเหล็กแบ่งเหล็กแบบนี้ครับ ช่างเพิ่นก็สิค่อยๆสอนครับแล้วเฮาก็เป็นครูพักลักจำนำแน่ครับตาเพิ่นว่า ป๊าดกว่ามันสิขาด <laughs>
ขวาขึ้นไปอีกก็อย่า ขวาไปขวาสักกัน
โอ้ นี่ครับ ตากับอ้ายเพิ่นตีให้มันเป็นสองอันแล้วครับนี่ อ่า เราตัดออกครับ ก็สิได้สองดวงครับผม นี่เป็นเหล็กแหนบเมื่อเช้านี่เด้อครับนี่พี่น้อง เหล็กแหนบที่ ผ่าครึ่งนั่นครับ เป็นมีดแล้วครับนี่เออได้บาลานซ์บ่ครับเห็นบ่ครับ กินลงกวางลงกวาง <laughs> โอ้ได้การครับพี่น้อง นี่ครับ จากเหล็กแหนบ เมื่อเช้านี่ครับ เป็นมีดแล้วครับเป็นผ้าแล้ว โอ้ตา อดทนดีๆครับต้องมีทั้งความอดทนต้องมีฝีมือต้องใจเย็นครับ จากเหล็กแหนบที่ตัดเมื่อเช้านี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นผ้าแล้วครับผม
คือหยัง ว่าอันนี้มันคือหยัง มันก็เป็น
เออแน่นอนดี นี่ครับ นี่ นี่อีกอันหนึ่งครับ ที่ตาเพิ่นพาเมื่อเช้านี่ครับแบ่งเป็นสองอัน ด้านที่มันใหญ่ๆนั่นก็จะเป็นด้ามมีดครับผม ด้ามผ้าครับข้างในก็จะเป็นโตผ้าครับ คุณครับอันหนึ่งสองอันเป็นเหล็กแหนบเมื่อเช้านี้ครับ แบ่งครึ่งแล้วได้สองดวงครับ ส่วนทั้งนี้จะเป็นการเอาลูกหมูมาเฮ็ดคมผ้าคมมีดที่ตีแล้วก่อนครับ นี่ก็เป็นเหล็กแหนบชิ้นที่สองครับ ที่แบ่งออกจากกัน อันหนึ่งเป็นมีดแล้ว อันนี้ยังบ่ทันเป็นครับ ตาก็กำลังใช้ฝีมือละเลียด เพื่อที่จะให้เป็นมีดเป็นพร้าตามต้องการครับ
ไฟเข้าไปมันก็บ่แข็งนี่แหละเนาะ
รู้แล้วคือหยัง รอดว่าแล้วคือหยัง
นี่ก็ตีเป็นด้ามจับครับพี่น้องหมอง
เป็นบ้อง
หมองหมองใส่ด้ามครับ
บ้องบ้องเขาเป็นบ้อง บ้องมีโต้
เออเอาอีกเทื่อนึงก็ได้แล้วครับเนี่ย
ล่างบนทางล่างบดเขียนด้วยเนี่ยมา
หมด
ก็บนด้วยเนี่ย
มันก็เสียแล้ว
เออมันก็เขียนด้วยเนี่ย
<laughs>
มันกินทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะ บดบดเราก็เขียนเอาทั้งใต้ เออมันผมแล้วเอามาทั้ง
นี่ครับ
มัน
ตัวแบบนี้
มันค่า ค่าเขาก็ท่านเลยปั๊ม เอาไม่เสียอยู่
ไม่เอาไม่แก้ไม่เอา
ไม่ไม่เสีย
ไม่แก้
นี่ครับ เป็นหมองใส่เป็นปอก
เพิ่นก็เทเพิ่นให้มันเซาเย็นเอง
นี่ครับ
แม่นติ เออ เอาจะถามมันนี่แหละ
เออ ในที่สุดก็เป็น ปอกผ้าแล้วครับ เดี๋ยวก็จะใส่ด้ามได้แล้ว ขั้นตอนการตีมีดตีพร้าหลังจากที่เราได้เหล็กแหนบตามที่เราต้องการแล้วครับ ขั้นตอนแรกก็ตีขึ้นรูปมีดรูปพร้าตามที่เราต้องการครับ ขั้นตอนที่สองก็ตามที่เห็นนี่แหละครับ เป็นขั้นตอนในการตีเฮ็ดหม่องด้ามจับก่อนครับผมอันดับแรก หลังจากที่เฮ็ดด้ามจับแล้วเราก็จั่งไปตีโตมีดโตพร้าทีหลังครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ได้โตมีดตามต้องการแล้ว ก็เอาลูกหมูมาเจียเฮ็ดคมจักเล็กจักน้อยครับ แล้วก็จั่งเอาไปตะไบอีกทีหนึ่งครับผม หลังจากที่เอาตะไบแต่งคมละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็สิเป็นขั้นตอนการชุบแข็งครับ เป็นการเอาคมมีดเอาสันมีดครับ มาเผาไฟแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำชุบแข็งครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องใช้ความชำนาญครับผมในการเบิ่งเนื้อเหล็กว่าสุกส่ำใดครับ เบิ่งสีของเหล็กที่เอามาเผาไฟครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ อาศัยความรู้ความสามารถของช่างแต่ละคนไปครับ มีดเฮาพร้าเฮาสิคมสิดีสิบ่บิ่นสิบ่บานก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้ล่ะครับ ตอนนี้ตาก็กำลังสิเฮ็ดขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็คือขั้นตอนการชุบแข็งครับ
ชุบรวมจังหวัดครับ
หกสิบบาท
วันก็ได้มีก็ได้
เออ
ตีไม้เด็ด
กี่ไม้สามร้อยห้าสิบ
ต้องเอาทั้งคมมันลงติดตา
เออ
ผมนึกว่าเอา <laughs> เอาปืนปืนมันลงแหม โอ้ที่ตาว่าให้คมมันสุกซ้ำกันนะ
เออ
นั่นครับพี่น้องเป็นเทคนิคครับ ผมว่าก็ดีกว่ากระบอกสูบหน้าตานะมันเสมอกันเนาะ
อืม
<laughs> กระบอกสูบมันบ่เสมอกันนะตั้งแต่สองอันกันนะ
ผู้สูว่าเป็นท่านพวกมองมัน
แม่นครับ ผู้สูบบ่เป็นท่านพุ่งออกคือตาว่าอีหลีเหรอ อันนี้ มันวื้อเสมอไปเรื่อยๆไหม นะครับ
ต่อแล้วก็ปัก
หลังจากที่เรา เอาไป สุบไฟแล้วครับ แล้วให้ไอ้นั่นมันสุกครับ ไอ้ คมมันสุกแล้วตาก็สิเอาไปลงน้ำครับเพื่อจะให้คมมันแข็งครับ เป็นอาชีพเป็นวิชาชีพที่ เริ่มที่ลดน้อยถอยลงไปแทบสิว่าหายากแล้วครับอีสานบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ ช่างตีเหล็กเนี่ย ต้องใจเย็นต้องอดทนครับ เฮียนแต่น้อยนะครับจังเป็น <laughs> ต้อง แต่ก่อนเพิ่นเป็นครูพักลักจำนะครับสอนหยังกับแต่เก่านี่ต้องหัดสังเกตเอาครับ ถ้าบ่สังเกตเอาถ้าบ่อันนี้ก็ บ่เป็นเลยครับ
ขนเลยเลย ขนหินเลย
<laughs>
ก็เขาขึ้นมา
เออทดสอบเลย
รับประกันทางเขา รับประกันทางเบี้ยวทางบ้านมารับรอง
<laughs> ตาบอกว่าเผาให้มันสุกเสมอกันครับ ให้คมมันสุกเสมอกัน ส่ำใดได้บ่ได้ก็อยู่ที่ความชำนาญครับ ตาเพิ่นสิเบิ่งเนื้อเหล็กครับ ทางนั้นตาเพิ่นก็จะเบิ่ง เราเบิ่งนำเพิ่นบ่เป็นดอกครับ แล้วก็เอามาจุ่มน้ำครับ ให้คมมันแข็งครับ นี่ครับผม นี่ <laughs> ได้การขนาดเลยครับพี่น้อง มื้อนี้อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มาเบิ่งตาครับ คุณตาบัวครับ เพิ่นผู้เป็นช่างตีเหล็กครับพี่น้อง บ้านเพิ่นอยู่ทางบ้านเสือโก้กครับ บ้านเสือโก้กอยู่ทางใดก็อยู่ทางพี้ล่ะครับ วาปีมหาสารคามพี้ครับพี่น้อง <laughs> ผมพามาเบิ่งที่ตาเพิ่นเอาขึ้นจากน้ำครับ เหล็กมันก็จะถูกไฟมาจุ่มน้ำก็จะเป็นสีรุ้งแข็งๆจั่งซี้ครับผม นี่แหละครับขั้นตอนในการที่จะได้มีดจะได้พร้ามาแต่ละดวงครับ เริ่มจากการเผาเหล็กแหนบแบบนี้ครับ แล้วก็เอามาตีมาแบ่งให้ได้ขนาดที่ต้องการครับ หลังจากนั้นก็จะเอามาเผาไฟตีขึ้นรูปครับ ให้เป็นมีดเป็นพร้า โดยการตีขึ้นรูปทั้งด้ามจับก่อนครับ แล้วก็ตีขึ้นรูปทั้งตัวมีดทั้งใบมีดใบพร้าครับ อยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่ฝีมือของช่างแต่ละคนล่ะครับ ว่าสิเฮ็ดออกมาสวยออกมางามส่ำใด หลังจากที่ตีเหล็กเป็นรูปเป็นร่าง เป็นมีดเป็นพร้าแล้วตามต้องการครับ เอาลูกหมูเจียเจียเจียเอาตะไบเฮ็ดให้มันได้หลืบได้ลายได้คมครับ หลังจากนั้นก็สิมีการชุบแข็งครับ โดยการเอาไปเผาไฟครับ แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวครับพี่น้อง เป็นความชำนาญของไผของมันครับ หลังจากนั้นก็สิได้พร้าที่แข็งและก็คมครับ ในระดับหนึ่งบาดนี้เฮาไปลับมีดเฮาไปฝนกับหินลับมีด มันก็จะยิ่งคมเข้าไปอีกครับผม ซึ่งกระบวนการนี้ตาบอกว่าเป็นกระบวนการสุดท้ายของช่างตีเหล็กแล้วครับ ว่านั่นไผสิไปฝนให้มันคมส่ำใดก็เป็นเรื่องของผู้ใช้ครับ คุณตาบัวครับ ช่างตีมีดแห่งเสือโกกมหาสารคามครับ <laughs> นับมื้อวิชาชีพนี่ครับสิลดน้อยถอยลงไปแล้วครับอีสานบ้านเฮาสิหาบ่พ้อหาบ่นั่นล่ะครับ เพราะว่าคนรุ่นใหม่บ่อยากสืบต่อครับพี่น้องบ่อยากสืบต่อบ่อยากเฮ็ดเพิ่นว่าแต่ว่ามันเป็นงานฝีมือเด้ครับพี่น้องเป็นงานฝีมือบอกเลยว่าไผใจบ่เย็นบ่มีฝีมือบ่มีความอดทนนี่เป็นช่างตีมีดตีพร้าบ่ได้ดอกครับพี่น้องต้องใช้ความอดทนครับแล้วก็ใช้ฝีมือใช้ความใจเย็นครับบ่แม่นร้อนตามไฟเด้อครับตีมีดตีพร้านี่ต้องใจเย็นครับเอาลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวนั่งรอครับตาจักเล็กจักหน่อยครับครับเอานี่แหละครับ <laughs> มาให้ตาพิจารณาให้ <laughs> รายการแล้วว่าตา
ยัง